<laughs>
คุณ
เด้อ มาขับมาคูณขับขี่สะดวกสบายเดินทางปลอดภัย มีแต่โชคแต่ลาภมีแต่โชคแต่เฮง
นี่มืองามยามนี่ยามดีได้ยามสีวันโชคมือประกอบวันงามแหละ
โด ย
ชื่อรถใหม่เนาะมาค้ำมาคูนให้อยู่ดีมีแฮงได้หายพยาโลคาได้อ้าวอยู่ดีมีแฮงมันยืนมันยืนเอาจ้า
มีแต่ดวงผู้รวยเลยน่ะชื่อมากก็ถึงเลขโลดนี่
โอ้ อ๋อ
ว่าง่ายๆได้รถคันนี้มากับย้อนพ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องทุกๆคนเนาะ
โดยแล้วก็
ทั้งอันอยู่ทั้งผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลทั้งผู้คอย support แล้วก็ผู้เบิ่งคลิปให้ก็แม่น
โดย
มีส่วนร่วมนำกันเบิดโดย
FC เนาะ FC ทุกท่านทุกคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย ช่วยเบิ่งช่วยชมให้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้
โดย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นเนาะทางสามีเพิ่นกันเนาะสบายดีเด้
โดยกับทักทายสบายดีเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ
อ โดยเนาะป๊าดโธ่จังได๋คือมัก
เกียมแต่เช้าแต่เสียวพี่น้อง
ตกแต่งกะเกียมงามเรื่องต้องๆอยู่นี่เอาไว้เฮ็ดหยังนี่ฮะ
สินพื้นแพรวาไว้หับลูกชายเบาตาเนาะพี่น้องมื้อนี้มื้องามยามดีเอาเพิ่นมาแต่นาเนาะก็เฮ็ด
โอ้โถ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 เนาะพี่น้อง
พาขวัญน้อยหับผูกแขนเพิ่นน้ำอบน้ำหอมเนาะพี่น้อง
ถือว่ามื้อนี้เนาะก็เป็นมื้อวันจันทร์พี่น้องเอ้ยมื้อเก้าค่ำเนาะ
โดย
ก็ มื้อก่อน ก็คือเอารถออกไป ไว้หน้าเฒ่าพ่อเนาะมื้อนี้
โดย
ถือว่าสิเอาเข้ามาเฮือนบัดนี้
เอาเขามาเฮือนก็หับแต่เช้าเนาะพี่น้อง
เอาเข้ามาเฮือนก็ ชาน้ำอบน้ำหอมผูกแขน ฮับเนาะ เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้จัดงานอิหยัง
แม่น
มากมายดอกเนาะแบบว่าเฮาก็ชาน้ำอบน้ำหอมแล้วก็ให้พ่อให้แม่ฮับ
บ่ได้ บ่ได้เห่อเลยอะ
ฮะ
บ่ได้เห่อเลยแต่งคันถาแต่เช้าพู้นเนาะ <laughs> ยิ้มเขียวแหงเลยติ
<laughs> จังใด
ก็พอเป็นพิธีหับเพิ่นมาค้ำมาคูนเนาะ
สามีเพิ่นน่ะยังบ่ได้เห็นตัวจริงจักเทื่อได้เพิ่นน่ะ
ยังบ่ทันได้เห็นเนาะเพราะว่ามื้อ เอามาน่ะก็บ่มีผู้อยู่เฮือนเนาะถ้าบ่ทันไปเวียกสามีก็เลยเฝ้าเฮือน
แม่น
ก็มีแต่บ่าวต้ากับทางทีมงานเพิ่นเฒ่าพ่อเนาะลงไปเอามื้อน่ะ
โดยมื้อลงไปเอาเพิ่นก็
หาก็สิเห็นมื้อนี้ล่ะ
บ่มีคนอยู่เฮือนเนาะเพิ่นเฝ้าเฮือนก็บ่ได้ไปนำเห็นแต่ในรูปพี่น้องเอ้ย
แม่น บ่เป็นหยังเนาะถ้าหับอยู่เฮือนก็ได้เพราะว่าจั่งใดก็สิมาอยู่นำ
<laughs> งามอยู่บ่เห็นในรูปก็งามอยู่บ่
งามเนาะพี่น้องมักสีแบบ เนียบๆแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
<laughs> งามอยู่เพิ่นว่าเพราะว่า
โดย
คือเว้าแหละเนาะพี่น้อง ก็เป็นรถคันแรกเนาะ เป็นรถคันแรก
แม่น ก็สิตื่นเต้นแน่เนาะ รถคันแรกในชีวิต
แม่นๆ <laughs> ถึงสิเป็นหนี้แต่ก็ภูมิใจว่าซั่น
ภูมิใจได้เป็นหนี้เนาะพี่น้อง
<laughs> เอ้า FC เพิ่นยังว่าอยู่
ก็บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังบ่ต้าว่าซั่น
เพราะว่าเราหาเงินแต่ละเดือนก็โฮมใส่เพิ่นอยู่แล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็เอาเพิ่นมาใช้ก่อน
แม่น
ก็แต่ละเดือนก็ทอนมาให้เพิ่นคือเก่า
โดย
โดย
ก็เป็นหนี้ในมื้อนี้สำเร็จในมื้อนี้ก็เดี๋ยวสบายในมื้อหน้าคอยใช้คอยจ่ายไปเนาะเฮ็ดจั่งใดซั้นใดอยากได้เด้ซั้น
แม่น ความอยากได้เนาะพี่น้อง
<laughs>
คันบ่เอาก็บ่แล้วเดะ ซะคิดอยู่จ้อยกับก็ต้นทางบ่าวต้าเองแหละเนาะพี่น้อง
แม่นๆ
ยามแดดยามฝนหรือว่ายามผู้ใหญ่เพิ่นใช้ให้เอาข้าวของไปแจกหรือว่าไปทางดึกทางไกลก็ลำบากในการไปการมาเนาะ
โดย
โดย
แล้วก็นี่แหละเนาะอ่องรองแองแรงในท้องนี่แหละนั่งรถจักรรถหยัง FC เพิ่นยัง
ไว้รับ <laughs> อีก 2 เดือนพี่น้อง
ทักยังแซวอยู่โอ้ยอย่าไปนั่งรถจักรนั่งมอเตอร์ไซค์ดุหลายว่าซั่น
แม่น โอเคได้เนาะ เราบ่มีรถใหญ่คือหมู่ก็นั่งไปก่อนเนาะพี่น้อง
โย มันบ่มีว่าซั่น <laughs>
อีก2 เดือนก็ได้
พู้น ทางบ่าวเวียดเพิ่นมาแล้วนี่
รับผู้นี้อีกนี่น่ะ โดย
ตอนนี้ก็7เดือนเต็มเนาะ
7 เดือนปลายสิเข้า8 เดือนแล้ว
พูด เอ้าใก
อีกประมาณอาทิตย์กว่าพอ8 เดือนเนาะพี่น้องใกล้แล้ว
ล้สิได้ยินเสียงไห้แง่ๆได้ใช่พี่น้องเนาะ
โดย
เอาจับกล้องให้ค่อยแหน่จักบาท <laughs> เนาะพี่น้องบ่าวเวียดเพิ่นก็กำลังมา
โดย
บ่าวเวียดใช้บ่ฮอดใช่แหละฮะอันนี้แล่นไวกว่าโอ้เนาะโดยเอาสบายดีเด้อ <laughs>
หน้าบ่เวียดคือยังบ่ตื่นนอนเนาะ
สบายดี จังใดเนาะทางบ่าวต้าเองก็กราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะมื้อนี้ก็คือว่าแหละเป็นมื้องามยามดีเนาะก็เอารถเข้ามาเฮือนพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็มีผูกแขนแล้วก็แต่งผ้าคลุมผ้าเข่าสู่กันกินเนาะกับหมู่กับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮ็ดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าได้กินข้าวสามัคคีเนาะ
บ่ได้จัดงานว่าอีหยังดอกนะก็นี่แหละเนี่ยกินแล้วก็ต้มไข่เพราะว่าคนมีไข่พี่น้อง
แขนรับรถใหม่เพิ่น ต้มไข่ <laughs> คนมีไข่ก็สบายดี
<laughs> ต้มไข่เนาะ
เอามาผูกแขนคนเด้อ
<laughs> โดยเนาะ
โดยสบายดีทำแม่
เออสบายดีลูก
เพิ่นเกียมอันผูกแขนขอรถนะ
เตรียมไว้ให้ถึงอยู่แล้วนะลูกเนาะ
ถึงเรียบร้อยแล้วนี่ก็
เอาเงินกะเงินบาทเงินกีบได้เบิด
โพด ป๊
บาทเงิน
ใบร้
าดโต
กีบบาทพุ่นน่ะ
อยใบซาวใบแสน
เบิ่งนี่
ซาวเอาซาวเอานี่นะ
ถ้าแม่ใส่ให้
จักบาทจักกีบจักแสนจักชัง
มาค้ำมาคูณได้
ดีแต่ยังบ่มีเงินดอนเนาะ
<laughs>
เงินบาทเงินกีบเต็มอยู่เนาะพี่น้อง
ต่อแม่เพิ่นให้จัดนักให้ก่อนเลยนี่เนาะ
โอ้ยเพิ่นตื่นแต่เช้าๆลุกนึ่งข้าวท่าพุ่นน่ะ
ลุกแต่ 4โมงพี่น้องเอ้ยจักไผตื่นเต้นกว่ากันกันแท้
ข้อยก็ลุกแต่ 4 โมงบ่ บ่ <laughs> ถ้าแม่ลุก 5โมงถ้าแม่ลุกแต่4 โมงเพิ่นลุกนึ่งข้าวแม่นแล้วก็
แต่ 4 โมงพุ่นบ่ต้าได้ยินเสียงนะก็ลอกก็แก๊กก็ลอกก็แก๊กอยู่ บ่ต้าก็ตื่นช่วง3โมงช่วงมาอีปุยเฮาแล้วก็นอนบ่หลับเลย
โดย
บวกกับตื่นเต้นแน่
เพราะว่าเพิ่นเกียมเองหมดทุกอย่างเลยนำพ่อของขวัญเพิ่นไปเอาอันจั่งใด ดอกไม้ดอกไหลเท่านี้เนาะเกียมให้
ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องก็มีหมากไม้แล้วก็มีไข่มีกระต้มขนม
มี น้ำส้มน้ำหวานข้าวต้มขนมดอกไม้
นี่ก็หาเองเนาะ
โดย
สินปืนแพร่ว่ากับน้ำเพื่อนเองพี่น้องเอ้ยตอนนี้แหละ
แม่น น้ำอบน้ำหอมไว้หดไปส่งเพิ่น
ไก่กายังบ่ได้ขาบ่ได้มีหยังเนาะพี่น้องเนาะต้มแต่ไข่พี่น้องเอ้ย
บ่เนาะเอาแต่ไข่พอ โดย
แล้วก็ซื้อชิ้นหมูมาคั่วสู่พี่น้องกิน
กับก้อยปลาต้มปลา
แล้วก็ก้อยปลาพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวให้สามีเพิ่นเข้าไปผัวอันนั้นเนาะ
โดย ขั่วอันก้อยปลาไว้ก่อนเนาะพี่น้องท่าซุเพิ่นเพื่อเพิ่นมา
ขัวกล้วยปลาแต่ว่ายามได้ยินเสียงเจ้าเผาออกมาได้เด้อ
แนวนั้นบ่
ยังบ่ทันการเด้
<laughs> สิฟ้าวแล่นดอกเอ้า
<laughs> มาเนาะ เผาออกมาได้ก่อนมันนี่
โดย
เนาะพูดออกไปแล้วลูกเจ้าเอิ้นมาเอิ้นมา
กิมมี่กิมมี่
เนาะ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะตัดภาพมา พอมาแล้ว
มาแล้วพุ่นเด้อบ่ต้าเอ้ย
โอ้
มา น้ำหอมก็อยู่พี่ไหนมายืนหลัง มาโลดมาโลด
เข้าไปเลย
นั่งอยู่แล้วมาออกมา
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วบาดนี้ มามาครับมาคูณ
มาแล้วบัดนี้
ไทยครับบ่แซ่นครับ <laughs>
ลั่นๆเห็นนี่จักบาท
มาแล้วมาแล้ว มา
แล้วบาทนี่เนาะ
โอเค
เอาคันหน้าวันนี้บ่ว่าตาดึงได้
ไปซื้อเลยเด้อ
แม่นจอดนี่แหละ โอ้คันนั้นพร้อมเนาะ
บัดรถเพิ่นเด้ซะ
เรียกคันน้ำหนัก ไปนาก่อน
ไปหน้าก่อนก็ได้
ไปหน้าเลยบ่แสน
ไปหน้าก่อนก็ได้ให้คันนั้นเข้ามาก่อน
แม่จะอวยนาออกมาพี่ก็ได้คันตรง
เราจะ
<laughs> จะมันไปโค้งหลัดกัน
<laughs>
ให้รถผู้นี้เพิ่นเข้าไปก่อน
ใส่ตีนนะสูงๆคือของบ่เชี่ยวเพิ่นนี่ปะ คักอยู่ดอกนี่
รถบ่เสียวแฮง
จะปิ่น
เบิดแล้วบ่บาด
ยันเบิดเท่านี้แหละบาทนี่
เบิดแล้ว <laughs> สิมาอัน ซื้อคันเดียวสิได้หลายคันแน่วะ
ไว้หน้าออกมาพี่ลูกกันเดียวได้สองสามคันบ่ได้โอ้โหแล้ว
ตาได้หลายมันนี่
<laughs>
มื้อนี้ได้รถหลายแต่มัน
มื้อนี้มือรถใหญ่มื้อนี้
วิทย์บ่กับรถอีพ่อ
อย่าไปเห่าคนได้ลูกนะ
มือกล้องบ่แสนแล้วสิได้อยู่บ่คิดว่าเนาะ
ไว้นาออกมาเลยลูกไว้นา
เนาะหับอยู่หน้าเฮือนนี่แหละ
ตัวที่ออกหาเงินหาคำต้องอวยหนาออกก่อนโลด
<laughs>
แม่นรถแท้แหละนี่บ่ได้เหลือบ่ตาเอ้ยบัดนี้
ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่
บ่ได้ฮอด 8ตัวผมอยู่พุ่นก็4อยู่พี่ก็
เถอะ
แนวนั้นบ่
4 เรียบร้อยเลข8ตัวไปอีกหลาย
โอเค
มา
โอเค
หับขา
ครับถึงหัวเพิ่นเลย
หน้าแพ้
นี่ซูซูกิแม็กเนาะโอ้สุดยอดเลยว่ะ
คักคักคักบ่ลุงโอ้ยเนาะ
มาลูกมา
ดีใจแล้วหลานได้เลย
เอาเนาะดีใจคือกันบ่ต้าก็จักสิเว้าได้ใดพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าดีใจ แหละเนาะ
ใจ
โอ้
ขาไปแล้วหกไปเลย
ให้พ่อแม่ มารับ
ไข่มีใหม่
นำกัน ป้าลุง ใช้สบายจิตเนาะ
ยืนทางพี่ละว่าไปยืนได้ทางนั้นมาพี่
บ่จิตยังบ่มาบ่
บ่จิตยังบ่มา
เอ้า
โดยเนาะสบายดีเด้อทางนี้ <laughs> โดย เฒ่าแม่บ่ได้มาบ่
นางเอกก็ต้องลงนำหลังตัวเนาะ
โอ้โธ่อยู่ผู้ โอ้ดีแต่บ่ใส่แว่นตาดำมา
บ่แม่นหยังดอกเปิดประตูออกบ่ได้
เอ้ยเนาะสบายดี
โดย
มาได้มันมาฮอดได้มาค้ำมาคูนได้บาดนี้
อ้าวฮับบัดนี้ โดยสบายดี
อ่ะเนาะบ่เวียดจับกล้องให้แน่
ไป
เฮ็ดได้ไดบาดนี่พา
แล้วเครื่องหับ
พ่อแม่และพากันฮับบัดนี้
เบิ่งดูบาดนี่
ตอนใหม่
สินผ้าหน้าแพร
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างมีกระต้มขนมน้ำส้มน้ำหวานแหละ
มีทุกอย่างเลยเนาะ
หับตอนน้องใหม่
ขันหาหนึ่ง
ค้ำคูณดอก
ตอด
คำคูณเนาะ
ไม้กับดอกไม้ดำ
มา หาเงินหาคำได้บาทนี่
คำพูดย่อ
โดยโดย
บ่ได้แพ้เจ้าแพ้จอมได้บาทนี่
อ้าว มาพาหาเงินหาคำมาตลอดปลอดภัย
ไปทางใดก็เดินทางปลอดภัยได้บาทนี่
ไปหอดมาให้ถึงจุดหมายปลายทาง
โดย สาธุเนาะ อ่ะหรือว่านี่ก็ให้ทั้งเขาทำเมเพิ่นได้เนาะ
ครับขี่ ตลอดปลอดภัย แม่
ผู้นี่อันนี้เด้อันนี้ปะนี่บ่นี่อันนี้แบบซี่บ่
ให้ ใส่หันหัวก่อนก็ได้
คันหานะเอาใส่หนารถนะก็ได้
อ๋อนี่เนาะใส่นี่ก่อนเนาะ
ตั้งใส่หน้ารถหันหน้าขึ้นหันหน้าขึ้น
โอ
อวยขึ้น
้
น่ะมันขึ้นซะแล้ว
เอา
ให้ท่อเขาไปผูกอยู่อันนั้นปะไร
ปิดก่อนก็ได้เนาะ
ปิดรถ
ปิดแล้วจังติดน้ำหอม
บอกเครื่องก็ได้
ใครประตู
ใครก็ยังบ่เป็นนะ
<laughs> เพราะว่าอยู่แม่นั่งอยู่ในบ่ลงจักเทื่อใครบ่เป็นหรอ
ใครก็ยังบ่เป็นนะใคร
ขึ้นขี่แล้วก็บัดยังลง
ก็บ่เป็นบาท
มันถึงแล้วมันก็
บ่ได้ไม่เท่า
อ่ะ
ลืมแล้วมันใครเป็นเลย
ใครแบบใดวะใครก็บ่เป็นวะ
มาเด้อมาขับมาคูนเด้อ
เอามา
พี่มาพี่มือกล้องเฮามาฟังบ่เฒ่าเพิ่นว่าอยู่นี่
เครื่องนี่ได้ตามเพิ่นบ่นี่นะในใด
เครื่องไปตั้งพุ่นบ่บ่เลย
เป็นมือสั้นวันดีเป็นมือขับโซกแล้วมื้อนี้
มือ
แล้ว
ครับ
ไปมาไปมา
บ่ได้แพ้เจ้าแพ้จอมได้บาด
มาเขาหามโตมาตั้งข้างหน้า
ไปอย่ามา
นี้พาหาเงินหาคำเดินทาง
ไปทางใดก็หาเงินหาคำให้มันได้
ปลอดภัยได้บาดนี้
ไว้ของไว้ค่าแหละเนาะ
ฝากบ่อยค่าไปบ่อยค่ามาบ่อยของ
ไปหอดจุดหมายปลายทางไปทางใดก็ดี
มาเฮือนมาซาน
น้ำอบน้ำหอมชิดแม่ไหมคะ
ผ่ายสั่นเห็นบ่พวงมาลัยมันใหญ่
ชิดน้ำหอมนะผายสั่นบ่
นั่นแหละแม่คอยบอกเอาตัวยาวสุด
บ่
ตัวนี้อ้วนเนาะ
หอบจับมันใหญ่ได้
บ่ฮอบ
อัน
มันใหญ่กว่าคนใด
นี่ก็
เอาตั้งไว้นี่ก็ได้เนาะ
ผูกใช้น้ำนี่ ตั้งไว้หันละ
ตั้งไว้ก่อนก็ได้
ไว้ละ
แล้วจังต่อใช้
เดินทางปลอดภัยหาเงินหาคำเอาให้
ค่ะองค์บักใหญ่ขึ้นไปเจิมให้เลย
ร่ำให้รวยมาเงินมาคำเดินทาง
โธ่
โอ้มานเงินมาน
ปลอดภัยไปทาง
เจ้า
คำเลย
ใดก็ดี
ปากเก็บปากยำเด้
เดินทางไปทางใดก็เดินทางปลอดภัยได้
ออ้วบ่
โชค
บัดนี้
มะมนมา
ไม่ใช่
ถ้าหาเงินหาคำ
เนาะ
ฉีดทางในจะผมฉีดทางนอกดิ
ต้นครับสมาชิกใหม่เอาคำคูณเอ้ย
คำไมคูณมาคำมาคูณ
คำมาคูณ
ร่ำรวยมีเงินมีคำ
เดินทางก็ตลอดปลอดภัยเด้อไหลมาเทมา
ไหลมาเทมา
ได้แต่ผู้หายผู้ปันและผู้หักผู้หอมไปทางใด
ให้ผู้ใหญ่เข้ามาหลายๆเห็นว่า <laughs> พร้อมลุยเห็นนี่
เรียบร้อย
เอาบาทนี่ถือว่า
ให้ทำแม่ซิดให้ก็ได้
ถ้าพ่อทั้งนี้เจิมให้เรียบร้อยมื้อนั้น
พระองค์บักใหญ่อยู่วะ
สองเท่าเพิ่นเจิมให้ <laughs>
นี่เจ้าก็ฮดสูงเอาถั่วกระโต้รถมันก็ได้
อ้อมไปเด้ออ้อมรถนะ ซะไป
เอาพระองค์หน่อยขึ้นไปเจิมอีกก่อน
ไป
มีองค์ใหญ่ขึ้นแล้ว
ร่ำรวยแสน
โอ้มานำอีกอันนี้ก็
เอามาเร็วได้ยิน
เอาขึ้น
ไปลานตุ้นก็มาโธ่ เอาสบายดีบ่ลุงก่อนพุ่น หลานตูน
ขึ้นนั่งเบิ่งขึ้นนั่งแล้วก็เจิมทางใน หดทรงทางใน
เนาะ อ้าว
เอาผ้าในเฮือนขึ้นไปนั่งคำนั่งคูณ
ได้ยินเสียงแม่ตู้ก็อาเพิ่นไปบอกไปหาเงินหาคำก็ได้หลายๆเลย
อยู่ดีมีแห้งละบัดนี้พระอรหันต์ในเฮือนเพิ่นเจิมให้ทั้งซองเลยเนาะ
ทั้งสององค์อันสี่องค์เลยเนาะ
สี่องค์เลย
เอาพระเจ้าโฮด
มาบัดนี้
เอาคำเอาคูณ
เด้อ มาครับมาคูณขับขี่สะดวกสบายทางปลอดภัย มีแต่โชคแต่ละมีแต่โชคแต่เฮง
เอาเพื่อนผูกแขนเฮือนร้านบ่อยากกินบ่ได้ของกินกินย่องน้ำ
เด็ก
ถือว่า สำเร็จเนาะบัดนี้ปะบัดนี้จังท่านก็พากันไปหาข้าวกินน้ำบัดนี้
ตอนมาฮอดเฮือนฮอดซานเลย
ถือว่าเอาให้เพิ่นนะนี่แล้วให้เพิ่นอยู่เพิ่นกินนี่ก่อนอันนี้ก็ได้
บ้าน
ป้านี่ก่อน
มีทุกอย่าง
จึงเอา
มีทุกอย่างครบเบิด
สมน้ำหวานออกมามาต่อไปกินข้าว
ปูนย่อดาวเฮืองให้หงให้เฮือง
ไป
ไปบัดนี้
ไป
เอาแต่อันคันเอาแต่กระโตกนี่ก็ได้นี่
เจนเขาสองกูเมียเนาะ
โดย
เอาไป หับเพิ่นเลยเด้ที่หับเพิ่นเลยเอาไปแทนผู้เจ้าเขามอบให้ผู้เจ้าเขา
โดย
นี่ผูกในเตียงเลยก็ได้หรอก
เตียงบ่ได้เขาเฮือนมีแต่ว่า เตรียมตู้บัดนี้
เตรียมตัว
นะออกมา
ลุยอย่างเดียว
ผูกในเตียงเอาก็ได้หรอกแม่
ได้แล้วว่าเครื่องขึ้นที่ปูนเท่านั้น
ตัวชี
ใช้อาจารย์เขานะอาจารย์แล้วคุณน่ะเนาะ
นี่แหละ
อาจารย์ว่าเป็นคือกันแล้ว ให้เจ้าหกขวัญมาค้ำมาคูณเด้อบาท
มาคูณ
มาครับมาคูณก็ดีมุกดีใจอะไรนี่ก็ได้
ให้ลูกให้เต้าวันนี้เอา
งามยามนี่ยามดีได้ยามสีวันโชคประกอบวันงามเลย ชื่อรถใหม่เนาะมาค้ำมาคูณให้อยู่ดีมีแฮงได้หาพญะโลคาได้เอาอยู่ดีมีแฮงมันยืน
มีแต่ดวงผู้รวยเลยน่ะชื่อว่าก็ถือเลข
อ๋อ
เอาแล้วเลย
ซื้อมาถือเลขโลด
อ้าวให้รวยหั่งให้มีฉัน
คำคูณแล้ว
ทวงแล้วบัดนี้แพ้ให้เพื่อนเจ้าจอมได้บัดนี้ได้
สาธุ
พาไปใส่มาใช้กันตลอดปลอดภัยเด้อ
มีแนวพาไปแหละ
มีแนวพาไปมีแนวหา
ทางปลอดภัยไปอย่าข้ามมาอย่าของ
บ่ได้ใช้บ่จะเข้าอันไปดูตะงอกอยู่ว่า
บริจาบ่
สาวมาสาวมาเด้อ
เด้อสา
มอบให้ลูกให้เต้านี่แหละเป็นผู้เจ้าผู้จอมแล้วก็หาเงินหาคำ
ทำสิไปบาทนี้
ของเพิ่น
แก้กระสอบข้าวเลย แก้กระสอบข้าวเลย
ไปใส่ก็ได้บัดนี้
ไปใส่ก็ได้บาทนี้
จำที่ไปก็จะพาไปถักไปไว้
ไปแล้ว ก่อนสิไปให้คิดนั่นแหละ
ดีกว่าเก่าเด้อ
บ่คิดบ่ได้ได้ ซื้อมาไปเฮ็ดธุรกิจ
ใไม่ เดินทางปลอดภัยหาเงินหาคำก็ดีไปอย่าข้ามมาอย่าขอให้ฮอดจุดหมายปลายทาง
สาธุ
เข้มไม่แข็ง
เข้มแข็ง
แข็งคือกระเป๋าแข็งแห้ง
สาธุ
เดี๋ยวมา
แม่ปุ๊
มาผูกให้ผัวก่อน
เอา
นั่งอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเพิ่นผูกให้
ปัด
ผูก
หยิบออก
ทีละพาย
เอา1 2 3 4 5 6ตก6 7 6ไข่หายพญาติลูกค้าเด้อขอปัดแต่งเอาได้ลุดใหม่แล้วก็ขอกินเอ็นให้มีเอาติ้งหนึ่งไปเด้อไต่
ตะเวนตกนกเขานอน
เด้อพาดีแม่มาใส่ผ้าไหมผูกแขนเอาผูกแขนจับแขนเอาแล้วบัดนี้ มืองามยามดีแล้วบัดนี้เอา ได้ล่างแล้วบ่ให้
ร่ำให้รวย
หลวงบ่ให้
มี
คนน้อยบ่ให้อ่อนแล้วบัดนี้เอาผ้าหาเงินหาคำไปมาเดินทางตลอดปลอดภัย ได้ส่งความปรารถนามักคันใดก็บ่มักไปเลือกใส่ก็บ่มักอยากได้ตัวนี้ก็เผาอยู่จนได้เอาบัดนี้ยืน
ดีใจ
บ่ได้ก็เคาะใส่ติ
ดีกว่ามาเด้อรวยผูกหับฟันได้รถใหม่ได้ดี
1 2 3 4 5 6ตกไปใช้พยาธิโรคาเอา
สุขภาพเข้มแข็งไป
ถามของถามแม่ปุ้งก็บ่มาคันอื่นเนาะมาคันนี้ว่า
แล้วจิตใจเนี่ยจิตใจครับเกี่ยว คนเรา
รถใหญ่คือกันก็ได้มักจะเผาเอาจนได้
ผู้ชายก่อน
มาเด้อนางเอ้ย
เอา1 2 3 4 5 6ตกเคาะเจ็บเคาะไข่หายพยาธิโรคาเด้อเอาไปใต้ต่ำผู้เด้อ
หลายเนี่ยลูกชายไปให้ได้ง่ายเด้อบา
ได้ง่าย
ใกล้แล้วได้
มันชายหรือมันยิง
โอ้
มันยิง
มีแล้วแม่เด็ก
นี่เลยได้ลูกเคยไว้
ไว้เด้อบัดนี้ อายุดีมีแห้งบัดนี้ความเจ็บก็บ่ให้ได้ความไข้ก็บ่ให้มีเอาไปมาทางใดก็บ่ให้ของบ่ให้ค่าเด้อเอาอายุดีมีแห้ง
ให้ร่ำๆรวยๆ นอนหลับฝันดี หมั่นยืน หมั่นยืน
แขนเอา
มื้ออื่นก็ตรียมไปถ่ายรูปแหละ ได้รางวัลที่ 1
นี่ก็ได้แต่เงิน ไผก็บ่เอาเงินใบพัน ใบ 2,000 ออกใหม่ โตเก็บเอา เก็บเอาว่า ฮักลูกอ่อนหลอด
ลูกแม่ได้รถใหม่ ดีใจ หลานน้อยได้ท้อง เกิดง่ายเกิดได้ และได้ผู้หญิงให้ได้ง่าย ได้ผู้ชายให้ได้ง่าย ออกตามป่อง ลงตามทาง โดยดีมกดีใจได้รถได้ลาง
มาเบิ่งรถเบิ่งลางแล้ว เห็นว่าลางได้ ขี่ลางเลยบัดนี้
มีแฮง
ร่ำ
เข้าเต้าขวัญเด้อ พ่อไปดีมาใส่ พ่อใหม่มาผูกแขน ได้รถได้ลางมา ให้เจ็บ
หายไข้ หายพยาธิโรคา
ตัวอยู่ดีมีแฮง ให้ตัวกว้างตัวกว้าง ให้ตัวมั่งตัวมีในป่าเส้นนี้ก็มัน
ให้ลูกและเต้าบ่ตกนอก
สาธุ
สาธุ
เสียบาทนี่ ร่ำให้รวย รวยจักเทื่อ ได้
ลูกเต้าลูกเมีย กับชุ่มเย็นต่อไปเด้อ
สาธุ มันยืนอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เต้าขวัญเด้อ พ่อ เอาไปดีมาใส่ พ่อใหม่มาผูกแขน
โชว์ไว้ก่อนก็ได้ ของข่อย เอาของข่อย มาพี่บาดนี่เนาะ
ไปนั่งเยี่ยม
บาดนี่ เอา เจ้า
เยี่ยมมีตู้ของบอกครัว
แขนเอา
เอากินอยู่นอกก็ได้ มันฮ้อนอยู่ใน
มีโชคมีชัย เอา บ่ให้ของบ่ให้คาเด้อบาดนี้ ผูกคอต่อแขน ค้ำคูณ ฮับเป็นที่เรียบร้อยบาดนี้ เอา
พาเข้ามาพี้อันนึง แต่ว่าออกนอก
บ่แสน ก็คือกันเนาะ ขอให้มีโชคมีชัยกัน บ่แสนก็ได้ข่าวดีไวๆ คัก ถูกใจงาม โดย โดย โอ้ เรียบร้อย ขอบมุกขอบใจทั้งหมู่คู่เบิดสู่ผู้สู่คน แล้วก็บ่าวแสน บ่าวจิต เฒ่าพ่อแน่ แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอื้อยน้องเบิดสู่ผู้สู่คน FC เบิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่น แม่น กะแม่น โอ้ ถ้า FC บ่เบิ่งบ่ชม บ่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ บ่เบิ่งโฆษณาให้นี่ก็ โอ้ย คือเว้าแหละเนาะ
ได้แล้ว
แม่น แม่น แม่น
ตั้งอยู่ในสอง
ได้จากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนพี่น้องเอ้ย จังได๋บาดนี้บ่าวแสนกินข้าวก่อนเนาะ
พอแล้ว อยู่โต๊ะ
ไปจ้ะ มา ขอบใจบ่าวเวียด พาบ่าวจิตก่อน โอเค บาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งพ่อลุงแม่ป้าเนาะ ญาติพี่น้องเพิ่นก็มาฮับมาต้อน มาค้ำมาคูณนำพี่น้องเอ้ย ถือว่าทั้งสี่เฒ่าสี่คนเพิ่นก็ขึ้นเจิมให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
เฮือนเจิมให้เรียบร้อยเนาะ สี่องค์
FC เพิ่นยังว่าอยู่ นั่นแล้ว คักกว่าหมู่แล้วบ่าวต้าเอ้ย ว่าซั่น เพิ่นเจิมให้ถือว่าได้เรื่องแล้ว ว่าซั่น ก็ดีใจเนาะสามีเนาะ จังไดยัง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่บ่
แม่น
เบิ่ง
ตอนนี้ก็ ย่อข้าวย่อน้ำ
คักอยู่ได้นี่เนาะพี่น้องเนาะ
คืออยู่บ่
โอ้คักอยู่คืออยู่
ขึ้นอันบ่ตาใส่สามีกาขับอยู่บ่
บ่เลี้ยวเนาะยัด นี่แหละยัด
ยันตำเพิ่นติ
ยันตื่นเต้นได้นี่
โดย
เห็นบ่เห็นบ่นี่มาเลยได้นี่
โอ้ยา
โอ้ผู้น้องเวตาเพิ่นกำลังมา
หน่อยกับ
ย่อผ้าเข้าพอดี
พอดีกินข้าว
มามามา
พอดีท่านอันย่อข้าว
โอ้ยดีแต่บ่กินข้าวเบิดป้าเนาะ <laughs> ไป กินข้าวกินข้าว บ่จิตพี่น้องเอ้ยเนาะยังมาบ่ฮอด
ก็สิจงไว้ให้เพิ่น
แม่นแต่กะมาหลังก็บ่เป็นหยัง
ล้างถ้วย <laughs> บ่หยอกเนาะพี่น้องก็จงแนวกินไว้เพิ่นนำหลังพอเพิ่นมา
มาหลังกินน้ำหลัง
โดย
คักอยู่บ่คักอยู่บ่
น้ำ
งามเนาะ
ขึ้นนั่งเบิ่งบ่ล่ะ
<laughs> แล้วสิพาไปนั่งดอก
พาไป
มื้อ
น้ำ
แล้ว
น้ำอยู่ทัดโพนอีก
พักมือว่างก่อน
แม่น
ยังบ่ได้ทำความสะอาดอหย่างมันเนาะพี่น้องเนาะแบบ เอามายังบ่ได้ล้างบ่หยังได้พี่น้อง
เพราะว่ามันกว้างทางหลังเนี่ยเป็นแคบ
ยังมีกี่ฝุ่นกี่เฟือยแน่
แม่นโอ้มากับ
ไปกินข้าวก่อนจัง
ไปกินข้าวก่อน
อันนี้ มีแต่ว่าขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เอื้อยสิ่งสำคัญเอื้อยกับพ่อมื้อนี้เนาะ
แล้วก็ทุกๆคนที่ support แต่ได้มาเนาะ
เป็นผู้ support
แม่น
จึงสำเร็จใน คันนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นแม่น ก็ถือว่า เอ้าเนาะขอบมุกขอบใจทั้งป้าเบิ่งดู
ป้าทั้งสองป้าบ่
อย่าพาออกขี้ดอกเด้อ
โดยจังใดก็ขอขอบใจทั้งพ่อแล้วก็ทั้งเอื้อยทั้งสองเนาะก็คือในนามป้าแหละที่คอย support ก็คอยเพิ่นเนาะอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีหาเงินหาคำก็ให้ไหลมาเทมาเนาะบัดนี้
ปังกว่าเก่าทางนี้ก็
คำคูณนำกัน
ทยอยทยอย
ใส่เด้ออย่าพอออกขี้ดอก
ไปบัดนี้เนาะพาไปกินข้าวก่อนแล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ลืมบ่ได้ก็คือพ่อแม่พี่น้อง FC
หมดทุกๆคน
ทุกท่านทุกๆคนพี่น้องเอ้ยมิ่นหนึ่งไล่หนึ่ง แล้วก็แซ่หนึ่งก็ มีประโยชน์นะแล้วก็มี
แม่น
จังใด
ว่าง่ายได้รถคันนี้มากับย้อนพ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องทุกๆคนเนาะ
โดยแล้วก็
ทั้งอันอยู่ทั้งผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลทั้งผู้คอย support แล้วก็ผู้เบิ่งคลิปให้ก็แม่น
โดย FC เนาะ
มีส่วนร่วมนำกันเบิด
FC ทุกท่านทุกๆคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย ช่วยเบิ่งช่วยชมให้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้ถ้าบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมให้แล้วก็ support สนับสนุนนี่ก็ สิบ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หลักๆเลยก็คือ ทีมงานเนาะทั้งเขาเอื้อยเขาอ้ายทั้งหมู่ครูเบาจิตเบาแสนพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคน
โดย
ที่ว่าเฮ็ดให้มีแฮงบันดาลใจผลักดัน สู่ต่อสู่ซนไปนำกันจังใดก็ จะพาเปิดพาเบื่อเด้อเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้แน่พี่น้องเอ้ยแนวใดบ่จบบ่งามเว้าบ่ม่วนนอนหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำโดยเนาะไปแล้วมีให้เพิ่น อิ่มน้ำสำราญอยู่นี่ก่อนไปเฮาไป
แม่น
กินข้าวก่อนไปถามทั้งเขาบ่แซนเพิ่นก่อนนะ
ข้าว
มาส่องนี่ก่อน ຈັ່ງໃດ ອີ່ມຢູ່ບໍ່? ອີ່ມຢູ່ບໍ່? ເອົາ ກິນ ກິນ ກິນ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ໂອ້ ເອົາ ແຕ່ພໍ່ເພິ່ນວົງນີ້ເນາະ.
ນ້ອງກຸ້ງບອກມັນລະເມຍນະ
ກະ
ເພິ່ນຍັງບໍ່ລົງມືທາງນີ້
ເນາະ.
ໂອ້ ນ້ອງແວວຕາມາຫຼັງກໍກິນໂລດນີ້ເນາະ. ໃຊ້ຍັງບໍ່ຜູກແຂນຈັກບາດຊ້ຳ. ໂອ້ຍ ຕາຍ
ມາພ້ອມກິນເລີຍ.
ວ່າຈະຄຳບໍ່ມີແຮງ.
ເອົາ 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 ກຳລັງເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ຄລິບເກົ່າຫັ້ນແລ້ວ ຄລິບເກົ່າ ຂ້ອຍຫາໄດ້ 25 ນາທີໜຶ່ງ. ແມ່ນໆ ບໍ່ ຄລິບດຽວແຫຼະ.
ປາເນາະ.
ເອົາດີ ມາພໍດີ
ກຳລັງນັ້ນ.
ໂອ້ຍ
ແລ້ວ ແລ້ວ
ຂ້ອຍລົດ
ເກືອບຕິ
ຂ້ອຍລະຫ້ວນຖ້າເອົາເຈົ້າໄດ້ເຂົ້າກ້ອງດຽວນີ້ນະ. ເຖິງນານມາແທ້ວ່າຊັ້ນ. ແຕ່ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ກຳລັງ
ຍັງເຫຼືອ
ເພື່ອໄປຕູ້ໄປຮ້ານ ມາ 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 ລົງມາ ລົງມາ. ໂດຍ ໂດຍ ມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ ຈັ່ງວ່າກັນໂຕນັ້ນ. ເອົາທ້ອງເອົາໄສ້ໃຫ້ອີ່ມຊະກ່ອນ.
ແລ້ວ ແລ້ວ
ແລ້ວ
ກິນເຂົ້າ
ວ່າແລ້ວກໍຍັງບໍ່ແລ້ວເດ້ ເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ເຈີມໃຫ້ເນາະ.
ເຈີມບໍ່?
ບໍ່ທັນເຈີມ.
ເອົາລະ
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ເອົາ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ ບັດນີ້ມາຄົບແລ້ວ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າດີມຸກດີໃຈ ໝູ່ຄູ່ມາຄົບເນາະ. ຮະ ຈັ່ງໃດກະ ບ່າວຕ້າເອງກະຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫາກວ່າຜິດພາດປະການໃດກະກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ. ມື້ນີ້ກະຖືວ່າດີມຸກດີໃຈເນາະ ທີ່ເຫັນໝູ່ຄູ່ ແລ້ວກະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເຕົ້າມາໂຮມ ມາສົ່ງລົດສົ່ງລາງເນາະ ສະແດງຄວາມດີມຸກດີໃຈນຳ ແລ້ວກະຂອບມຸກຂອບໃຈທາງ FC ເນາະ ທຸກໆທ່ານທຸກໆຄົນທີ່ເຂົ້າມາຊັບພອດ ແລ້ວກະເປັນກຳລັງແຮງໃຈທາງບ່າວຕ້າເນາະ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ທ້າຍຄລິບນີ້ບ່າວຕ້າເອງກໍຄືຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ. ເອົາເນາະ ສະບາຍດີເດີທາງນີ້ເດີ. ໂດຍ ໂດຍເນາະ พู້ນແມ່ປຸ້ງເຮົາມານຳຫຼັງ. ໂດຍ ຢ່າຟ້າວ ຢ່າຟ້າວສະບາຍດີເຈົ້າເນາະ ມາລວມຄວງຄຽງນະຫັ້ນ. ໂດຍ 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 ເອົາ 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 ສະບາຍດີເພິ່ນກ່ອນບັດນີ້ເນາະ. ໂດຍ ບາຍບາຍ ໂອເຄ.